ถ้าคุณรู้จัก สิบ ออปชันเหล่านี้นะครับ แสดงว่าคุณเริ่มแก่แล้ว
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
รถยนต์นะครับมีการพัฒนาก้าวไปอย่างข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งระหว่างนี้นะครับ เทคโนโลยีที่เริ่มล้าสมัยก็จะค่อยๆเลือนหายไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้นะครับ ผมจะพาไปรู้จักกับ สิบ ออปชันยอดฮิตในอดีตที่ปัจจุบันนะครับ แทบจะหาไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่งครับที่จุดบุหรี่ เด็กยุคใหม่นะครับอาจรู้จักช่องจ่ายไฟแบบ สิบสอง โวลต์ แม้ว่าปัจจุบันนะครับจะใช้แต่ช่อง ยู เอส บี ก็ตามทีเถอะ แต่อาจไม่เคยรู้ว่ารถสมัยก่อนนะครับจะมีที่จุดบุหรี่เสียบมากับช่องจ่ายไฟด้วย ซึ่งวิธีใช้งานนะครับก็ง่ายมาก เพียงแค่กดปุ่มลงไป รอจนกว่าจะเด้งออกมา ก็สามารถนำขดลวดสีแดงร้อนฉ่านะครับมาจุดบุหรี่ได้ทันทีครับ สองครับกระจกหูช้าง รถสมัยก่อนนะครับสามารถผลักกระจกหูช้างที่ประตูคู่หน้าออกเพื่อระบายอากาศได้ด้วยนะครับผม สามครับที่ปัดน้ำฝนไฟหน้า การปัดน้ำฝนไฟหน้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะพบได้ในรถยุโรปเสียมากกว่านะครับ เพราะมันมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการปัดหิมะ รวมถึงดินโคลนที่อาจกระเด็นมาเกาะบนไฟหน้าได้ครับ สี่ครับ ช่องใส่เทป ซีดี ปัจจุบันนะครับเด็กหลายคนอาจนึกว่าช่องใส่เทปเป็นช่องสำหรับเสียบโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนช่องใส่ ซีดี นะครับ ต่อให้มีก็แทบจะไม่มีใครใช้กันแล้ว นอกจากคุณจะเป็นพวก audiophile จริงๆเท่านั้นนะครับ ห้า ครับ ไฟหน้า Pop-up ไฟหน้าแบบ Pop-up นะครับ ที่สามารถเด้งขึ้นลงได้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ว้าวมากในสมัยก่อนนะครับ แต่ด้วยไฟหน้าประเภทนี้นะครับ ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาแอโรไดนามิกของรถ เราจึงไม่เจอไฟหน้าแบบ Pop-up อีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ หก ครับ กระจกหน้าต่างมือหมุน หากย้อนกลับไปสัก สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าถือว่าเป็นออปชันที่มีแต่ในรถหรูๆเท่านั้น แต่ในปัจจุบันนะครับ หากรถคันไหนนะครับ ยังเป็นกระจกแบบมือหมุนแล้วแล้วก็รับรองได้ว่าอาจจะขายไม่ออกกันเลยทีเดียวครับ เจ็ด ครับ พวงมาลัยธรรมดา คนยุคปัจจุบันนะครับ คงเคยชินกับพวงมาลัย power ช่วยผ่อนแรงกันหมดแล้วนะครับ แต่สมัยก่อนนะครับ รถที่ใช้พวงมาลัยแบบธรรมดา จะเข้าที่จอดรถทีนะครับ ก็ต้องโหนพวงมาลัยกันจนกล้ามขึ้น ยิ่งถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาแล้วล่ะครับ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแบบสุดๆไปเลยครับ แต่ครับกุญแจแบบเสียบ ยุคปัจจุบันนะครับ มีกุญแจแบบไร้สายคู่กับปุ่มสตาร์ทนะครับ ที่เรียกว่าแทบจะกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานกันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นกันแล้วนะครับ ขณะที่สมัยก่อนนะครับ กว่าจะขึ้นรถได้ก็ต้องเดินมาเสียบกุญแจที่ข้างประตู และถ้ารถคันไหนนะครับ ไม่มีระบบ central lock ก็ต้องเอื้อมสุดแขนนะครับ ไปปลดล็อกประตูให้คนอีกฝั่งนะครับ นี่ไม่นับรวมกับการล็อกประตูว่าจะต้องคอยเช็คทุกบานว่าล็อกหมดแล้วหรือยังนะครับเก้าครับล้อแม็กห้าวง หากเป็นสมัยก่อนนะครับล้ออะไหล่ก็คือล้อแม็กดีๆนี่เอง พูดง่ายๆก็คือรถทุกคันนะครับ จะมีล้อหน้าตาแบบเดียวกันมาให้ทั้งห้าวงนะครับ แต่ล้อไหนนะครับ มักจะไม่มีฝาครอบดุมล้อหรือฝาโลโก้มาให้ ส่วนปัจจุบันนะครับ มักจะเป็นล้อขนาดพิเศษ น้ำหนักเบาสำหรับใช้เป็นล้ออะไหล่ โดยเฉพาะบางรุ่นนะครับ ถึงขั้นมีเฉพาะชุดซ่อมยางเท่านั้นครับ สิบครับ กระจกมองข้างแบบปรับมือ ปัจจุบันนะครับ กระจกมองข้างแบบปรับมือนะครับ ก็ยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับ แต่กระจกข้างแบบปรับมือถือเป็นของแรมากๆเลยครับ ถึงกระนั้นนะครับ ก็ยังมีก้านปรับในห้องโดยสารมาให้อยู่ หากย้อนไปสักสามสิบปีที่แล้วนะครับ การปรับกระจกมองข้างจะต้องยื่นมือออกไปปรับที่ตัวกระจกกันเลย ยิ่งถ้าปรับกระจกฝั่งคนนั่งด้วยนะครับ ก็ต้องโยกตัวกัน สามสี่ รอบ กว่าจะได้องศาที่ต้องการครับ เป็นไงกันบ้างครับผม เพื่อนๆคนไหนครับ ทันทั้งสิบข้อที่ดังกล่าวมาไหมครับ ถ้าทันแปลว่าคุณเริ่มแก่แล้วนั่นเองครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
All the stars went pass by, all the birds who fly by. I think I'm in love again.